สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับ สองห้าหกหก ครับวันนี้ครับมีวิเคราะห์วิจารณ์กันหลายต่อหลายคู่กันเลยทีเดียวนะครับผมตัววันอาทิตย์ไม่มีนะครับติดธุระหยุด อ่าต่างจังหวัดนะครับขออภัยด้วยจะไม่ได้จัดนะครับวันนี้ก็เลยมาจัดซะเลยนะครับเต็มๆหนึ่งวัน นะครับก็คือวันเสาร์นะแต่วันอาทิตย์จะมีแค่ชัดๆทีเดียวเพียงแค่รายการเดียวเท่านั้นนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์กันเลยดีกว่า นะครับเริ่มจากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ มีทั้งหมด หกคู่นะครับวันเสาร์นะครับมีเวสต์แฮมกับแมนยูฟูลแลมกับเบอร์ลี่ลูตันกับนิวคาสเซิลลูตันกับนิวคาสเซิลไปดูในในรายการชัดๆทีมเดียวนะครับดูได้ในรายการชัดๆทีมเดียว สำหรับลูตันกับนิวคาสเซิลครับ แล้วก็ฟอเรสต์กับบอร์นมัธ นะครับสเปอร์กับเอเวอร์ตันลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับผมบิ๊กแมตช์ ลาลิกาสเปนครับแอตเลติโกมาดริดกับเคตาเฟ่เหมือนเพิ่งเจอกันไปเนาะ เจอกันอีกแล้วเหรอครับ แอตเลติโกมาดริดเคตาเฟ่เดี๋ยวผมเช็คโปรแกรมแป๊บนึงนะเหมือนเขาให้คู่มาผิดหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจ เพราะว่าเหมือนเพิ่งเจอกันไปแล้วเสมอกันไป สามสาม นะครับสำหรับแอตมาดริดกับเคตาเฟ่นะครับ ใช่เป็นเอตเลติโกมาดริดกับเซบีย่านะครับ ไม่ใช่เคตาเฟ่นะเพราะว่าผมคุ้นๆว่าเอ่อเอตเลติโกมาดริดเพิ่งเตะกับเคตาเฟ่ไป นะครับ แล้วก็ได้แค่เสมอสามประตูต่อสาม นะครับไม่ชนะด้วยนะครับมาแบบแอตเลติโกมาดริดใช่ครับแอตเลติโกมาดริดเสมอเคตาเฟ่สามสามวันนั้นเจอเคตาเฟ่ไปแล้วครับเขาลงผิดนะครับเพราะนั้นต้องไปเจอกับเซบีย่าถ้าดูตามหน้าเสือ แอตเลติโกมาดริดเหนือกว่าแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วจะเหนือกว่าตามนั้นจริงหรือเปล่านะครับเพราะนั้นถ้าเป็นผมผมเลือกแอตเลติโกมาดริดผมว่าน่าจะเบียดชนะเซบีย่าได้เป็นอย่างน้อยเพราะว่าเซบีย่านอกบ้านผมว่ายังไม่เท่าไหร่เกมล่าสุดบุกถล่มแกนาดาได้ เพราะแกนาดาค่อนข้างอ่อน นะครับ ภาพรวมแล้วถือว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ฤดูกาลนี้เป็นทีมหนีตายแบบเต็มตัวนะครับเซบีย่าบุกชนะได้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่วันนี้ เกมนี้ไปเยือนแอตเลติโกมาดริดซึ่งเป็นเกมตกค้างผมว่าเซบีย่าน่าจะพ่ายกลับออกมาครับอย่างน้อยๆหนึ่งลูกนะครับผมลองวัดใจแอตเลติโกมาดริดดูครับ น่าจะชนะได้ แต่จะถึงขั้นถล่มหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงนะ อืมต้องรอดูเอานะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกครับ วันอาทิตย์ใช่ไหม มีคู่ไหนบ้างใช่ไหมครับ อืม แมนซิตี้เบรนท์ฟอร์ดเลื่อนไปแล้วนะครับเพราะว่าแมนซิตี้ไปเตะสโมสไปเตะเอ่อฟุตบอลรายการ ชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับผมผ่านมาได้หนึ่งด่านแล้วครับถล่มอุระวะเรดไดมอนด์ของเอกนิษฐ์ปัญญาซึ่งคนไทยพูดเหลือเกินนะครับผมมันจริงมันมีนักเตะญี่ปุ่นหลายคนแต่เขาจะต้องมีต้องอ้างว่ามีเอกนิษฐ์ปัญญา <laughs> นะครับอุระวะเรดไดมอนด์ นะครับโดนไป สามศูนย์ ครับอุระวะ เกมนี้ไปไปเจอกับฟูมิเนนเซ่ครับเดี๋ยวรอดูผลว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ใช่ไหมครับ มีครับมีมีบูฟกับเชลซี นะครับคู่เดียวบูฟกับเชลซี บูฟกับเชลซีโอเคบูฟกับเชลซีบูฟกับเชลซีบูฟกับเชลซีโอเค ครับ คู่เดียว <laughs> โดดๆเลย นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องไปเตะ Boxing Day อีกเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Boxing Day นะเดี๋ยวว่าค่อยว่ากันนะครับแต่จะไม่ใช่ Daily Soccer จะเป็นเกาะติดพรีเมียร์ลีกนะครับ Boxing Day สิบคู่รวด นะครับ เพราะว่าตอนนี้โปรแกรมมันจะแยกๆกันอยู่เนาะ มีเตะคือวันศุกร์คือวันเสาร์คืนวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย นะครับมันจะกระจายกระจายกันอยู่ นะครับ Boxing Day มีครับมีตั้งแต่หัวค่ำเลยครับ โหยันดึกเลยเดี๋ยวมันค่อยมาพูดกันนะว่าใครเจอใครบ้างแต่ตอนนี้คือเราจะแก้ ข้อมูลที่เขาให้มาก่อนนะครับ เพราะว่าแอตเลติโกมาดริดไม่ได้เจอเคตาเฟ่นะครับแอตเลติโกมาดริดเจอเซบีย่า นะครับ ซึ่งผมคิดว่าแอตมาดริดน่าจะเบียดชนะเซบีย่าได้เป็นอย่างน้อย นะครับแต่มันจะแพงยังไงเนี่ยไม่รู้แต่ว่าเชื่อว่าอย่างน้อยๆเฉือนได้ ส่วนทางฝั่งของเกาโชเซเรียอานะครับ อ่ามีโฟซิโนเน่ยูเวนตุสนะครับโบโลญญาอตาลันตาโตริโนอูดิเนเซ่เวโรนากายารีอินเตอร์เลเช่โรมานาโปลีโอ้โหมันมันทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็ติดพรีเมียร์มีเซลติกลิวิงสตันนะครับดันดีอเบอร์ดีนฮาร์ตเซนเมียเรนคิลมานอกเซนจอห์นสโตนลอสเคาน์ตี้ฮิเบอร์เนียนจูบิแลลีกเบลเยียมนะครับอูเป็นเจอกับยูนิโอนเซนชิลุสนะครับผมอยู่ที่กลุ่มเดียวกับลิเวอร์พูลในยูโรปาลีก นะครับแล้วก็ ขออภัยนะครับ โอเค รอยัลอันเวิร์ปเจอกับเวสเตอร์โล นะครับแล้วก็แซงทุยดองนะครับเจอกับสปอร์ติ้งชาเลรัว นะครับแล้วก็อันเดอร์เลชเจอกับเกง นะครับ ปริเมราลิก้าโปรตุเกสวิเซล่าเจอกับโมเรเลนเซ่วิกตอเรียกิมาไลเจอกับลิโออาร์ ซูเปอร์ลีกตุรกีครับชิวัสปอร์กับอิสตันบูลสปอร์ฟาติคารากุมรุกนะครับผมเจอกับกาเชียนเต็ปนะครับแล้วก็แทบซอนสปอร์เจอกับอิสตันบูลบาซักเซเฮีย นะครับผมส่วนฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับมีซันเดอร์แลนด์เจอกับโคเวนทรีแล้วก็เชฟเชฟเวนนะครับผมหรือเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับเจอกับคาร์ดิฟซิตี้นะครับ ก็ วิเคราะห์วิจารณ์ สองลีกหลักๆนะครับคือพรีเมียร์ลีกกับเกาโชเซเรียอานะครับเพราะว่าลาลิก้านี่ก็มีโปรแกรมแหละแต่เพียงแต่ว่า อ่าเขาลงผิดนะครับผมยังไงก็ พูดกันคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คือ ผมก็ฟันธงไปแล้วนะครับถ้าไม่รู้ว่าคู่ไหนก็กลับไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวก็รู้เองว่าคู่ไหนนะครับ เริ่มจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนครับวิเคราะห์ไปแล้วหนึ่งคู่นะครับคือลูตันกับนิวคาสเซิลนะครับไป รับชมรับฟังกันได้ในรายการชัชชั่นทีมเดียว นะครับ เวสต์แฮมกับแมนยูแมนยูเหนือกว่าในสเต็ปเสมอ ในขณะในฐานะที่พวกเขาสามารถบุกไปอุด ประตูเล่นเกมรับกับลิเวอร์พูลและสามารถยันเสมอลิเวอร์พูลได้เนี่ยเชื่อว่าเกมนี้เสมอแน่นอนแมนยูไม่มีแพ้ ดีไม่ดีจะบุกชนะเวสต์แฮมด้วยชี้ไปที่แมนยูครับ ให้เชียร์แมนยูไปได้เลย เกมนี้ไม่มีแพ้แน่นอน นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจมากๆแมนยูจะไม่แพ้เวสต์แฮมแน่นอน โหมั่นใจเลย นะครับ ถึงแม้ว่าเดวิดมอยจะเจอทีมเก่าก็ตามนะครับ เขาเคยคุมแมนยูมาก่อนแต่สุดท้ายแล้วเชื่อว่าแมนยูจะไม่แพ้เวสต์แฮม แล้วก็ฟูลแลมเจอกับเบิร์นลี่ฟูลแลมโหดมากๆสองเกมหลังได้เล่นในบ้านถล่มคู่ต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟอเรสต์นะครับผมหรือว่าเวสต์แฮมนะครับมาเยือนไม่มีทีมไหนรอดสักรายครับแล้วแพ้เก่าไปถึง ห้าศูนย์ เขาเรียกว่าโดนถล่มทั้งคู่นะครับฟูลแลมเล่นในคาร์เบนคอนเทสสองนัดหลังสุดยิงไปสิบลูกนะครับเพราะนั้นเกมนี้เจอเบิร์นลี่คงไม่ขนาดไม่ขนามือและเบอร์ลี่แพ้แน่นอนชีวิตที่ฟูลแลมครับ กำลังมั่นใจหลังจากที่เข้ารอบไปเจอกับลิเวอร์พูลครับในคาราบาวครับ ฟูลแลมจะชนะเบอร์ลี่ แล้วก็ฟอเรสต์กับบอร์นมัธ นะครับฟอเรสต์ บอร์นมัธบอร์นมัธเหนือกว่าถึงขั้นเสมอชี้ไปที่บอร์นมัธครับจะบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ไม่ต้องคิดนาน ออกรุมออกมาฟอเรสต์ชนะ ไอ้นี่ชนะแมนยูมานี่ไม่มีค่าอะไรเลยนะ คืออาจจะเก่งกับทีมใหญ่แล้วไปแพ้ทีมเล็กอะไรอย่างนี้ก็เป็นไม่ได้เพราะว่าระดับบอร์นมัธนี่ถือว่ายังไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบบ big name ขนาดนั้นหรือว่าเป็นลุ้นแชมป์อะไรขนาดนั้นเป็นทีมระดับกลางๆเข้าไปทางล่างๆหนีตายแทบทุกฤดูกาลเพราะฉะนั้นฟอร์มจะขึ้นขึ้นลงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เกมนี้มาแปลกเพราะว่าบอร์นมัธเหนือกว่าถึงขั้นเสมอ ก็ต้องลุ้นบอร์นมัธ ครับ โอเค ต่อไปไปที่สเปอร์กับเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันฟอร์มโหดมากครับช่วงหลังชนะมารัวๆเลยนะครับ แต่เกมนี้เจอสเปอร์ครับสเปอร์เหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า สเต็ป อังเก้ปอสเตโคกูเจอกับชอนได ผมว่าเอเวอร์ตันเอ่อเสมอได้ นะครับไม่ไม่น่าถึงขั้นชนะแต่ผมว่าเสมอชีวิตที่ท็อฟฟี่เสียเงินเอเวอร์ตันครับจะเสมอได้ อย่างน้อยๆเอาสักมุมนึงไงสักมุมนึง นะครับ เอเวอร์ตันไม่น่าถึงขั้นแพ้น่าจะแต่อาจจะไม่ชนะคือจะจบลงด้วยการเสมอ และก็คู่บิ๊กแมตช์ครับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเกมที่แล้ว ลิเวอร์พูลเล่นในบ้าน ไม่สามารถยิงประตูแมนยูได้นะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ไประเบิดฟอร์มครับเค้นฟอร์มถล่มเวสต์แฮมไปห้าประตูต่อหนึ่งในคาราบาวครับเข้าไปรอ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร รอเล่นในรอบตัดเชือกรอเอ่อไม่ใช่รอชิงนะยังไม่ชิง รอเล่นในรอบตัดเชือก นะครับ เจอกับฟูลแลมครับเดี๋ยวต้องเตะเย่าเยือน นะครับเล่นบ้านลิเวอร์พูลก่อนครับแล้วเกมนัดที่สองไปเยือนฟูลแลม นะครับเดี๋ยวก็จะรอดูว่าจะเข้ารอบได้ไหมนะครับเพราะเชลซีไปเจอมิดเดิลสโบรนะครับซึ่งตามหน้าเสือเขามองว่าเชลซีต่อให้ฟอร์มไม่ดียังไงซึ่งเจอมิดเดิลสโบรมันก็น่าจะผ่านอยู่แล้วถูกไหมแต่อย่าประมาท ยังวัดอะไรไม่ได้จนกว่าจะผ่านได้จริงๆแล้วจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศด้วยกันนะครับรอดูซิว่าสองทีมใหญ่จะมาตามนัดกันไหม นะครับ อืมรอดูกันนะครับ แต่เกมนี้ครับลิเวอร์พูลเหนือกว่าอาร์เซนอล ศูนย์จุดสองห้า สเต็ปอันตรายมากๆชี้ไปที่อาร์เซนอลครับผมว่าไม่แพ้ ดีไม่ดีบุกชนะลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลแพ้ในบ้านนัดแรกพ่ายในบ้านนัดแรกชี้ไปที่อาร์เซนอลครับปืนใหญ่ครับไม่แพ้ลิเวอร์พูล ครับ เพราะว่าช่วงนี้ครับยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ นะครับ และถ้าพอแลกกันไปแลกกันมานี่ อาจจะเข้าทางอาร์เซนอลได้ นะครับ แล้วก็ เกาโชเซเรอาครับ หกคู่เน้นๆโฟซิโนเน่ยูเวนตุสโอ้โห เอาอะไรมาสู้ครับโฟซิโนเน่เก่งในบ้านก็จริงแต่ว่าส่วนใหญ่หนักไปทางตอนเจอทีมระดับเดียวกันหรืออ่อนกว่านะครับพวกเขาเก็บแต้มได้เรื่อยๆแต่ถ้าเจอยูเว่ผมว่าเสร็จชีวิตที่ยูเว่ครับยังไงบุกชนะโฟซิโนเน่แน่นอนเฉือนได้เป็นอย่างน้อยถ้าชนะสองลูกก็สบายท้องเลยอิ่มเลยนะครับ ยูเว่ครับ แล้วก็โบโลญญาอตาลันตา นะครับโบโลญญาเป็นทีมที่ถือว่าฟอร์มแรงมากๆ ถึงขั้นชนะอินเตอร์แล้วทำให้อินเตอร์ตกรอบได้นะครับในโคปาอิตาเลียไม่ธรรมดานะครับเพราะนั้นเจอกับอตาลันตาเกมนี้ไม่แปลกครับที่ออกมาอยู่ในขั้นที่ว่าเรียกว่าเลือกเพราะฉะนั้นเลือกโบโลญญาครับ ต้องเชียร์เจ้าถิ่น นะครับผม เกมนี้โบโลญญาครับ แล้วก็โตริโน่กับอูดิเนเซ่นะครับผมอูดิเนเซ่เป็นทีมที่ชนะใครยากมากๆนะครับนำ หนึ่งศูนย์ โดน หนึ่งหนึ่ง นำ สองศูนย์ โดนสองโดน สองสอง ได้นำ สามศูนย์ หรือนำแบบประมาณถึงขั้นแบบมีสามประตูของเขาแล้วคือสามประตูต่อหนึ่งหรือสามประตูต่อสองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยยังโดน สามสาม ได้เป็นทีมที่ยิงประตูเขาได้ครับแต่รักษาสกอร์ได้ไม่เก่งนะครับผมคือชนะใครยากมากๆเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับโตริโน่นะครับเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า สเต็ปก็ต้องเป็นโตริโน่ครับจะชนะอูดิเนเซ่ให้เชียร์โตริโน่ไปได้เลย นะครับผมไม่ต้องคิดนาน นะครับไม่รู้จะเลือกอูดิทำไมนะครับฟอร์มห่วยขนาดนี้เตรียมปลดโค้ชดีกว่านะครับผมกับบีเอเล่ชอฟฟี่ น่าจะอยู่ได้ไม่จบไม่ถึงจบฤดูกาลนะครับผมว่า เดี๋ยวต้องเปลี่ยนโค้ชแน่นอน นะครับให้อูดิผลงานแย่ลงเรื่อยๆเพราะนั้นต้องเชียร์โตริโน่ครับ ไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างอะไรทีมไหนในเรื่องของเรื่องคือฟอร์มแย่อย่างนี้ยังจะไปอยู่อีกเลย <laughs> ใช่ไหม ก็เล่นยังไงก็ไม่แทบจะไม่ชนะเลยบุกชนะมิลานได้เกมเดียวเนี่ยนะครับแล้วเล่นในบ้าน ก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับสำหรับอูดินะครับ แปลกมากๆเล่นในบ้านไม่ชนะใครเลย เวโรนากายารีนะครับเวโรนาเล่นในบ้านจากกายารีเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า สเต็ป น่าจะเป็นเวโรนาครับที่ชนะได้สองประตูต่อหนึ่งเชไปที่เจ้าถิ่นเวโรนาครับหรืออย่างได้อย่างแย่ๆน้อยๆที่สุด หนึ่งศูนย์ ผมว่าเฉือนได้นะ แล้วก็อินเตอร์เจอเลเช่ อินเตอร์เจอเลเช่อินเตอร์เหนือกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า สเต็ปผมว่าแพงไปชี้ไปที่เลเช่ครับแพ้ดอกเดียวโดนเฉือนเท่านั้นชี้ไปที่เลเช่ครับแต่อินเตอร์ได้สามคะแนนเต็ม ชับชับชับ <laughs> สามคะแนนเต็ม อินเตอร์จะชนะเลเช่ได้สามคะแนนเต็มแต่ไม่ถึงขั้นถล่มเลเช่นะครับผมว่าอย่างนั้น โรม่า นาโปลีโอ้โหเสมอ อ่าโชเซ่มูรินโญ่เจอกับวอเตอร์มัสซารี ผมว่าโรม่าเบียดได้นะครับและเล่นในกรุงโรมโรม่าจะชนะนาโปลีสองประตูต่อหนึ่งครับชีวิตที่ จาโล รอสโซหมาป่าเหลืองแดงโรม่าครับ ก็สนุกสนานกันไปนะครับวันนี้วิเคราะห์กันไปสิบเอ็ดคู่ นะครับ อ๋อแอตเลติโกมาดริดเซบีย่ามาแล้วนะครับ เหมือนเขารู้ตัวนะว่าลงผิดเขาแก้เลยแก้ตอนนี้เลยแก้สดๆเลย นะครับแอตเลติโกมาดริดต่อหนึ่งอ่ะหนึ่งมีแน่ๆไงรอดอกที่สองแอตเลติโกมาดริดเลยครับ ใช่ ผมผมแบบเหมือนตั้งสกอร์ไว้อะคิดว่าน่าจะมีสองหนึ่งอะคืออาจจะลุ้น ลุ้นแบบยิงให้ขาดกว่านี้ได้อะครับ เพราะเล่นในว่านตาเมโทรโพลิตาโน่ด้วยบ้านตัวเองทีมบ้านของทีมตาหมีเนี่ยแหละครับ แล้วก็สกอตติชพรีเมียร์นะครับเซลติกลิวิงสตันนะครับ เซลติกลิวิงสตัน สองจุดห้า โอ้โห ผมกลัวยิงไม่ถึงมากเลยอะ ลิวิงสตันแล้วกัน รอง ลิวิงสตัน ครับ แพ้สองดอก อืมไม่ถึงสามใช่ เซลติกชนะไหมชนะ ได้สามคะแนน แต่บางเกมมาต่อแพงขนาดนี้คุณยังยิงเขาไม่ได้เลยนะได้แค่เสมอ บางทีไปเกมไปเยือนน่ะคุณแพ้ด้วย อุทุเล่สุดๆนะครับ โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ นะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วมาพบกับผม Toze Channel ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ กับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ Daily Soccer ฟุตบอลรายวัน